สวัสดีครับ วันนี้ร้านตาเบิ้ลจะมาเปิดการขายอีก หนึ่งรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่รถแบบรถไซส์ small ไซส์เล็กหน่อยนะ ใช้งานในเมือง อ่าจากค่ายน้ำหอมนั่นจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจากเปอร์โยนะครับเปอร์โยรุ่นดีจังโก้นะครับ อืมภาษาไทยนะ มันออกแบบนี้จริงๆนะดีจังโก้ ก็เป็นชื่อที่แปลกดี <laughs> มันก็คงจะดีตามชื่อมันนะ ดีจังแล้วก็โก้ แต่สำเนียงฝรั่งเศสก็อาจจะเป็น เป็นเพี้ยนอีกอีกแบบหนึ่งนะหรือว่าผมเพี้ยนเองก็ไม่รู้ <laughs> โอเค คันนี้นะครับเป็นรถมือเดียวนะครับ มือเดียวในเล่มนะครับ ทะเบียนก็เป็นทะเบียนนี้เลยสองกต ห้าสี่ศูนย์หนึ่งนะครับ ก็สามารถจะย้ายเข้าปลายทางได้นะครับ ถ้าคุณอยู่กรุงเทพหรืออยู่จังหวัดอะไรก็สามารถไปโอนย้ายปลายทางได้ รถเป็นสีเทานะครับ เป็นสีเทาแบบสีเทาด้านนะครับ จริงๆแล้วเทรนของปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปเนี่ย ปีสิบแปดเองอะสิบแปด ขึ้นไปเนี่ยรถส่วนใหญ่จะเป็นสีด้านเกือบทั้งนั้นเลยนะ ถ้าผมสังเกตเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Yamaha Honda นะครับ หรือว่า Vespa อะไรพวกนี้มันก็จะเป็นสีด้านเนาะ ข้อดีของสีด้านมันก็คือเหมือนกับคุณน่าจะทำความสะอาดได้ง่าย นะครับ ไม่ค่อยเลอะคราบมัน แต่ ข้อเสียของมันคือ เวลามันเป็นรอยมันขัดเคลือบสียากเนาะ มันคงเคลือบมันก็เคลือบได้แหละเคลือบแบบเคลือบสีด้านอะแต่ว่าเวลา เอาคาหน้าไปขัดมันอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะขัดปุ๊บมันขึ้นเงาเลย อ่ะคันนี้รถสวยนะครับรถออกศูนย์รถปีที่แล้วเองนะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ เลยนะครับใหม่ๆสดๆเลขไมล์น้อยมากคันนี้วิ่งไม่ถึงพันโลเดี๋ยวมาดูกันว่าวิ่งไปเท่าไหร่ รถเดิมๆนะครับรถเดิมๆไม่มีการตกแต่งอะไรนะครับ จริงๆผมชอบรถรุ่นนี้มากนะครับเพราะว่า มันขี่ดี มันขี่ดีมากจริงๆด้วยด้วยเบาะนะเบาะนั่งนุ่มนะครับเนี่ยนุ่มมากนั่งสบายนะครับทั้งคน ซ้อนแล้วก็ผู้ขับขี่นะครับตำแหน่งพักเท้าคนซ้อนก็ซ่อนออกมาเดี๋ยวนี้ก็เห็นใน รถหลายๆรุ่นทั้ง พี ซี เอ็กซ์ ทั้งอะไรก็จะเป็นพักเท้าซ่อนไว้อย่างนี้แหละมันจะได้ไม่เกะกะเนาะ ตัวรถก็จะมีดีไซน์ที่แบบทรงแบบเป็นออกแนวเรโทรย้อนยุคนะครับ สวยแล้วก็จริงๆรุ่นนี้เป็นรถที่เขาผลิตออกมาเนี่ยสีเยอะมากไม่ทั้งจะเป็นสีโทนเดียวหรือสี two-tone นะครับก็ มีให้เลือกกันค่อนข้างจะเยอะนะครับระบบเบรกก็เป็น เอ บี เอส นะครับดิสเบรกนะครับด้านหน้าแล้วก็ จับคู่กับตัวเซนเซอร์ นะครับไฟเป็น แอล อี ดี พร้อมกับเดตัว daytime นี้นะครับจะเป็น แอล อี ดี ผมว่ามันสวยดีนะเป็น daylight อ่ะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็น แอล อี ดี แต่ไฟหน้าเนี่ยแอบ แอบไม่ค่อยชอบตรงที่ว่าไม่เป็น แอล อี ดี เนาะยังเป็นหลอดไส้อยู่ แต่ก็สามารถซื้อหลอด แอล อี ดี ใส่ได้นะ แล้วก็ ไฟแต่งถ้าเป็น แอล อี ดี ของเปอโยเลยก็มีขายนะ Lazada Shopee นี่เยอะมากของแต่งรุ่นนี้นะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายหลังเนี่ยเป็น Full แอล อี ดี ทั้งหมด ผมว่ามันสวยนะ ดีไซน์เขา ดีไซน์เขาออกมาทำทำทำได้ดีมากนะครับ ทำได้ดีมาก แล้วก็ข้างหลังนี่ก็ยังแอบด้วยเป็นดิสเบรกนะครับ ด้านหลังอยู่ในล้อ เนี่ยสติกเกอร์เดิมยังอยู่ครบเลยอะมอกอะไรพวกเนี้ย บอกว่าสวยคันนี้สวยนะครับ เท่าที่ผม หลายคนที่ขับรถรุ่นนี้ไม่ค่อยชอบไฟเลี้ยว เวลาเปิดแล้วมันดัง ตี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  บางคนเขารำคาญเนาะเพราะว่าเสียงมันค่อนข้างที่จะแหลมออกจี๊ดจี๊ดนะ จี๊ดจี๊ดเข้าหู บางคนก็ไปตัดไอตัว ไอสาย สายที่มันเชื่อมกับตัวเสียงตีดเนี่ยออกนะครับ ก็แล้วแต่คนชอบแต่ผมก็ชอบนะ <laughs> เวลาขับไปแบบที่เงียบๆมันมีเสียงตีดๆเนี่ยทำให้คน อ่าเขาก็รู้ว่าเออรถมันกำลังจะมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้กุญแจกุญแจมีครบสองชุดนะครับ มีกุญแจสำรองให้ครบด้วยคันนี้ อันที่ที่แขวนถุงกับข้าวสำหรับสายอ่าพ่อบ้านหรือแม่บ้านนะครับ บิดซ้ายเปิดซ้ายนะครับ บิดขวาก็เปิดขวานะครับ ก็ ด้านซ้ายจะเป็นที่เติมน้ำมันนะครับ อันนี้ที่เก็บฝาเวลาเติมน้ำมันไม่ แล้วก็อันนี้เก็บเครื่องมือ แล้วก็มีเป็นที่อยู่ของเลขคัสซี นะครับ เดี๋ยวมาดูใต้เบาะกัน ก็ถือว่ากว้างนะ ใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้หนึ่งใบ แต่แต่ไม่ต้องไป ผมผมมองแล้วว่าน่าจะ full size น่าจะไม่ได้ นะครับ ส่วนใหญ่รถคนขี่รถพวกนี้ก็จะใส่พวกครึ่งใบเนาะ เป็นแนว ครึ่งใบวินเทจวินเทจหน่อยนะครับ ภาษีไม่ขาดนะครับพรบไม่ขาด แล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างจากศูนย์ที่ตอนออกใหม่ครบเลยนะครับ สมุดรับประกันคุณภาพ คู่มือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ เครื่องมือติดรถครบมากๆเลยคันนี้ นะครับ อันนี้อะไรกันไม่รู้ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ กุญแจสำรองก็อยู่อีกอยู่ที่เล่มทะเบียนนะครับ รถมีเล่มเรียบร้อยนะครับ ไม่ได้ติดไฟแนนซ์ ลูกค้าจ่ายเงินขับกลับบ้านได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเลขไมล์ยังไม่ได้ดูเลขไมล์กัน เลขไมล์อยู่ที่ แปดร้อยสิบเอ็ดกิโล โอ้โห วิ่งน้อยมากนะ แปดร้อยกว่ากิโลเท่านั้นเองอะนะครับ ไฟ เอ บี เอส ติดทุกครั้งนะครับ ที่เราสตาร์ท ความเร็วเกิน แปด กิโลเมตร ดับเองปกติ แต่ทำงานเรียบร้อยนะครับ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา ไฟสูง ไฟต่ำ ไฟรุ่นนี้ก็สว่างดีนะ เนี่ย ไฟสูงนี่ก็สูงส่องไปถึงนู่นเลย สว่างมาก แต่ผมแนะนำให้ไปใส่ แอล อี ดี มันจะดูรถ มันดูเป็นรุ่นใหม่อะ พอรถ รถที่มันมีไฟ แอล อี ดี มันรู้สึกว่า มันเป็นรถปีใหม่เนาะ แต่พอเป็นรถที่มันเป็นหลอดไส้อยู่ มันดูเหมือน มันยังโบราณ แต่บางคนก็อาจจะชอบนะ เพราะเขาก็ออกแบบมาให้มันดู อ่า ล้ำสมัยแต่ก็ออกรูปทรงแบบเป็นย้อนยุคนะครับผมท่อเสียก็เป็นท่อเดิมนะครับแปดร้อยโลนี่ท่อนี่ยังกิ๊บกิ๊บอยู่เลยนะครับท่อกิ๊บกิ๊บอยู่เลย คันนี้เปิดราคานะครับ หกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ไม่แพงเลยกับรถแปดร้อยกิโลคุณประหยัดเงินไปถึง สองหมื่น บาทนะ สองหมื่น สองหมื่น บาทได้เลยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อรถใหม่ อันนี้มันก็ใหม่เหมือนกันนะครับ ถ้าคุณชอบสีนี้ด้วยแล้วเนี่ย ก็มาซื้อได้นะครับ รถที่ร้านก็ยังมีให้เลือกซื้ออีกมากมายหลายคันนะครับ ก็ประมาณนี้ T-Max นะครับ บอนแม็กปีหนึ่งสี่คันนี้รถสีเดิมทั้งคัน ต้องบอกว่าใครชอบตัวที่เป็นตัวบอนแม็กอยู่เนี่ย สีน้ำตาลด้านเนี่ยคันนี้โคตรกิ๊บเลย เพราะว่ารถสีเดิมสภาพนี้นี่หายากมาก ใครสายนี้มาเลย สายเจ็ตสกีนะครับ ยามาฮ่าแม็กแซมแต่ง คันนี้มีทะเบียนเรียบร้อยนะครับผม รถสวย มีเบาะนี่หน่อยสงสัยคนขับจะตัวหนัก <laughs> แต่ก็ไปทำใหม่ได้นะ ส่วนอื่นก็สวยงาม คันนี้ก็ขายเหมือนกันแสนต้นๆ Goldwing นะครับพันแปดคันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้ว Piaggio Benelli Vespa อันนี้ไม่ใช่นะครับ อันนี้รถลูกค้าเอามา service แล้วก็เอามาให้เก็บสีนิดหน่อยนะครับ คันนี้รถลูกค้าไม่ใช่รถที่ร้าน ช่วงนี้รถจะแน่นเนาะ อันนี้ T-Max นะครับ นี่ก็ปีหนึ่งสี่เหมือนกัน คันนี้อ่าของแต่งเยอะมากนะครับ ปีหนึ่งสี่แล้ววิ่งน้อยวิ่งหมื่นสี่พันกว่าโลเท่านั้นเองหมื่นสี่หมื่นห้านี่แหละนะครับ ของแต่งล้นๆน่ะ แล้วก็มีชุดข้างเป็น full เป็นมาลอซี่ด้วยนะ กระจก ซี อาร์ จี แท้อีกยางเพิ่งเปลี่ยนสายพานหลังเพิ่งเปลี่ยนด้วยนะ ขนาดรถวิ่งหมื่นสี่อ่ะ ลูกค้ายังเปลี่ยนสายพานหลังเลยนะก็คิดดูแล้วกันว่าเขาก็ดูแลรถดีมากๆนะครับ จริงๆแล้วสายพานหลังเนี่ยมันสี่หมื่นกิโลนะ แต่เนี้ยด้วยความที่ว่ารถมันปีหนึ่งสี่ใช่ไหมมันก็อันนี้ปีสองพันยี่สิบเอ็ดก็หกปีใช่ไหมหกปีอะห้าหกเจ็ดสิบหกปี ก็เนี่ยเขายังเปลี่ยนเลยขนาดยังไม่ถึงระยะเวลาเขานะอ่า T-Max ดี เอ็กซ์ นะครับ ราคา สามแสนเก้าพัน บาทแต่งเหมือนกันนะครับ แล้วก็ Tech Max ห้าหกศูนย์ โอ้โหนี่รถวิ่งพันกว่าโล กิฟกิฟเปอร์โยเรายังมีเหลืออีกคันหนึ่งนะ คันสีแดง แล้วก็ Honda เอ็น เอ็ม โฟร์ สำหรับคนที่ชอบนะครับ ด้านหลังจะเป็นอ่า Piaggio เอ็ม พี สาม สามล้อ ซี ซี ไอ้สาม สามล้อนะครับ Honda เอ็น ซี เจ็ดร้อย เอ็กซ์ นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น X นะ รุ่นที่เป็นเกียร์ออโต้ คันนี้ราคาหวานเย็นนะครับ หนึ่งสี่เก้า มาขับได้ รถเดินทางสำหรับปลายปีนี้เนี่ย ใครออกทริปเนี่ย มาดูคันนี้ดีกว่านะครับ ดีไปซื้อ Forza หรือ X-Max เดินทางได้แบบจากกรุงเทพไปเชียงใหม่ยาวๆได้เลยนะครับ พิกัด สี่ร้อยซีซี สองสูบนะครับ เป็นรถแนว touring อยู่แล้ว T-Max อันนี้ลูกค้ามา service นะครับ คันนี้ก็ลูกค้ามา service นะครับ รอคิว เพราะช่วงนี้คิวค่อนข้างเยอะนะ คิวซ่อมค่อนข้างเยอะ ข้างหลังมีอะไร ข้างหลังก็ อันนี้ขายแล้วนะครับ รอลูกค้ามาเอาลูกค้าคงจะลืมแล้ว จองผมไว้แล้วก็ยังไม่มาเอารถเลย แต่เขาจ่ายเยอะแหละ Honda Freeway สองร้อยห้าสิบ ทะเบียนแท้เนี่ยผมชอบเก็บรถเก่าๆนะ ผมไม่รู้เป็นไรโรคจิต อาจจะ อาจจะเป็นยุคของเรานะ ที่ตอนนั้นเราเห็นแล้ว เห็นพวกนี้ขี่อยู่แล้วเราไม่มีปัญญาซื้ออะด้วยความที่ว่าเราเป็นเด็กน้อยเนาะ <laughs> แต่พอพอเราพอที่จะมีแล้วเราเห็นมันเราก็อยากได้มันกลับมาครอบครองในตอนที่เราไม่มีเงินซื้อ นะครับ อันนี้เป็นคุณค่าทางจิตใจ อันนี้ Skywave อ่าสี่ร้อยนะครับ เป็นตัว Type Benz นะครับ อันนี้ก็ทะเบียนแท้นะ ผมก็ไปตามซื้อมาซื้อมาเสร็จแล้วผมก็เอามา restore มา ครับเป็นบ้านก็เรียกว่า renovate แล้วกัน เอามา renovate ใหม่ อันนี้ชิลนี่ยังไม่ได้ใส่เพราะว่าผมสั่งชิลจากญี่ปุ่นอยู่ นะครับ ได้มาแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้ใส่ อยู่อยู่ข้างในขี้เกียจขยับออกมา อ่า Porsche นะครับ อันนี้ Targa โฟร์ เอส นะครับ ขับสี่ล้อ แล้วก็เป็นตัว Targa สีหายากด้วยนะครับ ต้องบอกแบบนี้ รถสวยนะครับ วิ่งน้อย รถศูนย์ เอ เอส ด้วยนะ คันนี้ สนใจก็ติดต่อสอบถามได้ขาย ปกติเห็นขายกัน สิบ ล้านขึ้นนะ นี่เอาไป เปิดไว้ที่ เก้าล้านเก้านะครับ สนใจก็มาดูรถไม่มีไฟแนนซ์นะครับ มีเล่มพร้อมโอน แล้วก็จัดไฟแนนซ์ได้เหมือนกันนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้ที่ร้าน โอเค ก็ยังไงก็ฝากขอบคุณ แล้วก็ฝาก ที่ติดตามนะครับ อ่า ช่อง YouTube นะครับ ร้านตาเบิ้ล แล้วก็ เพจร้านตาเบิ้ลกับตาเบิ้ลสโตนนะครับผมก็เราก็จะหารถดีๆสวยๆมาให้ลูกค้าได้เลือกซื้ออีกเรื่อยๆ โอเค ขอบคุณที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ